สวัสดีค่ะพี่น้อง เข้ามาพบกับช่องสาวอรัญพาแซ่บเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวอรัญจะพาพี่พาน้องมากิน ยำวุ้นเส้นใส่หมูยอค่ะพี่น้องค่ะ ใส่หมูสับค่ะพี่น้อง ก่อนสิกินก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังแรงใจกับช่องสาวอรัญพาแซ่บด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ และฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ และกดติดตามทางแฟนเพจด้วยนะคะ พี่น้องคะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะมาพี่น้องหิวแล้วค่ะ มาแซ่บๆนัวๆนำสาวอรัญจ้า ยำวุ้นเส้น หมูยอ กลมกล่อมพี่น้องค่ะแซ่บ
เออ ฮะ ฮะ อะไรนะ ซีอิ๊ว ไม่มีไม่มีไม่ได้พัก แต่มัน แต่มันก็มีเงินสิ เงินมันสิ เงินคนร้อยลงมันก็คือมัน ร้อยบาทเลย
หมูสับ
เงินไปซื้อไปไปซื้อต้นเหนียวมาไว้แม่นกินมากันมากันขับรถไป มันจะบาทละห้าบาท หรือ เป็นหมูเนี่ย แต่บ่มีรถมันจะย่างซื้อของมันบ่ได้นะ ไปใจดีเป็นทะเลเนาะ ไม่ว่าดีเลย ขับเขายางอยู่ เปลี่ยนไปเลยทะเล ไอ้นี่เราแย่งก็ไม่ได้ ยางไฟมันต้องมีรถเป็นยาง
ร้อนอ้าวพี่น้อง ครึ้มๆเมื่อคืนนี่ฝนก็ตกพี่น้อง
ไปไปเลย ต้มต้องเปื่อยอยู่มั้ง ต้มไข่ยังสุกเลย ฮะ บอกกูบ่มีข้าวเหนียวหรอก เออ มึงจะมาไปซื้อร้านค้าเขาตัวมันอยู่ บอกไปซื้อร้านค้าบ้านไผ่กูรู้ ข้าวเหนียวยังสิมันทุกพัน มันลงมาอยู่เลย เขาเบื่อเขาหรอกเขาบ่มา ไหนเงินเงินเขาไม่ให้กินกูโง่เลย เบียร์โง่ อืม รถไปก็บ่มี รถเก๋งเขาไปท่านบ่ถึง ต้มไก่ไข่เดือดนี่ ต้มไข่เดือดไปสุกเลย
ค่ะพี่น้องค่ะ
เออมันนั่งเลยเลย
บ่ดราม่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเหลือน้อยๆหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สาวอรัญอิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะสาวอรัญก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะเอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณในการรับชมค่ะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะพี่น้องค่ะและติดตามทางแฟนเพจด้วยนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ไปมาที่ อะไรนะลูก โทรศัพท์